ใครกำลังหาตู้เย็นที่แบบช่องฟิตกับช่องแช่เย็นอะขนาดเท่ากันนะครับ ผมแนะนำเลย ก็จะเหมาะกับคนที่แบบ เน้นสต็อกอาหารนะครับ อยู่กับผมเจมส์จิมมี่เจมส์นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น MITSUBISHI 2 ประตูนะครับ ขนาด 14.9 คิวนะครับ รุ่น MR HGS 46EX นะครับ มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง และฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องตัดเชือกตรงนี้ก่อนนะครับ มี2เส้นนะ แล้วก็ตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาดเลยชับชับชับเขาจะมีใบรับประกันให้นะ ตัวนี้เราต้องเก็บไว้นะ ก็ถ้าเกิดบางร้านก็7วัน 7 วันจะเปลี่ยนตัวใหม่ได้ฟรีนะ ถ้าเกิดมันมีปัญหานะครับ เวลาเราซื้อตู้เย็นมาเราต้องวางไว้ก่อนนะครับ ประมาณ 4-8 ชั่วโมง หรือว่าวางข้ามคืนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ 7 วันนะครับ ต้องเก็บกล่องไว้นะสำหรับคนที่ซื้อมาเขาจะมีประกันเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Power Buy นะครับ สั่งมาจาก Shopee นี่ครับ MITSUBISHI สวยงามมากนะ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำประกาย แล้วเราก็ดูก่อนว่า พอหลังจากเปิดแล้วเราก็ดูว่า รอบๆเครื่องมีรอยบุบมีรอยอะไรเสียหายหรือเปล่านะ เพราะว่า อาจจะทำให้มีปัญหาการใช้งานได้ ซึ่งจากที่ผมดูแล้วไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ช่องฟรีซจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ช่องเย็นจะอยู่ด้านบน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ตู้เย็นของเรา อันนี้คืออะไร สีดำไม่รู้ ตรงนี้ยังมี3ชั้นนะ 3 ชั้น 1 2 3 ไว้วางของ แล้วตรงนี้จะเป็นช่องผักนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องทำน้ำแข็ง แล้วก็ไปดูข้างล่างกัน นี่ส่วนนี้เป็นข้างล่าง ช่องฟรีซจะอยู่ข้างล่าง นี่เป็นช่องแข็งนะครับ ช่องแข็ง 2 ช่อง แล้วก็มีช่องทำน้ำแข็ง1ช่องนะครับ แล้วก็จะมีชิลโซนเหรอ อันนี้อาจจะเป็นช่องที่แบบเขาไว้เก็บเนื้อสัตว์นะครับ ไม่ให้เนื้อสัตว์มันแข็งตัวนะครับ chill zone เป็น soft freezing ก็คือเวลาเราเนื้อสัตว์ไปเก็บไว้ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะไม่ทำให้เนื้อสัตว์แข็ง เวลาเรามาใช้อ่ะ มันก็จะเอามาใช้งานได้ง่ายนะ แล้วก็นี่ครับ ให้มาโฟกัสตรงนี้ ก็คือช่องด้านบนนะครับ ตรงเนี้ยเป็นช่องเก็บเนื้อสัตว์เขาจะแยกกับช่องฟรีซด้านล่าง กลิ่นมันจะไม่ตีกันนะ ตรงเนี้ยกลิ่นจะไม่ตีกันดีเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นฝานะ ส่วนฝามีชั้นวางของถาดวางไข่ครับ ถาดวางไข่ แล้วก็ ช่องเก็บของ แล้วก็ที่วางน้ำช่องเดียว ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวดูฟังก์ชันเพิ่มเติมอีกทีนะครับ มาดูส่วนฝาของตู้เย็นดีกว่านะครับ ก็ตัวเนี้ย ก็สามารถเนี่ยผมวางขวด เขาเรียกว่าขวดน้ำสลัดได้นะ ตัวนี้ก็ถือว่าสูงเลยนะ เรื่องขวดน้ำนะครับ ก็ใส่ขวดน้ำที่สูงๆได้เลยนะ ได้ฟุตกว่าเลยนะผมว่า ตัวนี้ ส่วนเรื่องพวกเนี้ยตรงเนี้ยสามารถปรับความสูงได้ ถ้าเกิดใครอยากได้วางขวด แบบแนวตั้งครับ ก็อาจจะต้อง ปรับส่วนเนี้ยขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเล็กลงเล็กลงนะครับ ผักผลไม้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ผมก็เก็บไว้นานแหละ ก็ยังไม่เหี่ยวไม่อะไรเท่าไหร่ ดูเรื่องช่องทำน้ำแข็งนะครับ ตัวช่องทำน้ำแข็งเนี่ย ผมได้ใช้งานบ่อยมากเลยนะ เวลาเราใช้อะเวลาเราไปเติมน้ำอะเราจะสามารถเทใส่ตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราอยากจะแบบ ยกไปเกาะข้างนอกก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดี แล้วตัวน้ำแข็งนะครับ ตัวน้ำแข็งอะมันจะหล่นออกมาข้างล่างตรงนี้ ช่องนี้นะครับ นี่ช่องนี้เป็นช่องน้ำแข็ง พวกช่องฟิตอันนี้ผมก็ใส่น้ำแข็ง ยังไม่ค่อยได้ฟิตของนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก เรามาดูเรื่อง chill zone นะครับ ตัวนี้เป็นช่องแช่เย็นจัดนะครับ เย็นจัด ก็จะใส่พวกแบบไส้กรอกเนื้อปลาอะไรเงี้ยครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น chill หรือว่า soft freezing นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ soft freezing ก็อยู่อุณหภูมิเขาจะเป็น-7นะครับ-7องศาก็เนื้อสัตว์มันจะไม่แข็งนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น แช่เย็นจัด หรือว่าจะเลือกเป็น chill zone หรือว่าเป็น soft freezing ก็ได้นะครับ ตัวนี้ เราจะต้องไปตั้งค่าหน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าหน้าเครื่องกัน เวลาตั้งค่านะครับ ให้เรากดตรงปุ่มนี้นะครับ เขาจะขึ้นมานะครับว่าเราจะทำน้ำแข็งไหมก็กด make ก็คือทำ stop ก็คือไม่ทำนะครับ แล้วก็สามารถตั้งอุณหภูมิ ช่องข้างบนช่องข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าจะเอาประมาณเท่าไหร่ ในคู่มือเขาจะมีบอกนะครับว่า mid อุณหภูมิจะอยู่เท่าไหร่ หรือว่า less cold less cold แล้วก็ colder นะครับ อุณหภูมิจะอยู่เท่าไหร่ อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นช่องฟิตนะครับ ช่องข้างล่าง ปรับอุณหภูมิช่องข้างล่าง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรง select นะครับ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าตัว select zone นะครับ ว่าเราจะให้เป็น ใช้แบบเป็น chill zone ไหม ถ้าเกิดผมเลือกเป็น chill zone ตัวเนี้ยช่อง2ช่องเนี้ยก็อุณหภูมิจะเท่ากันนะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็น soft freezing soft freezing ก็สามารถตั้งอุณหภูมิได้นะครับ ก็มีในคู่มือนะครับ ผมตั้งเป็น mid นะครับ ก็คืออุณหภูมิปานกลางปกติทั่วไป เรื่องการกินไฟนะครับ ตัวนี้ได้ กินไฟ ได้ฉลาก 5 ดาวนะครับ ก็จะกินไฟต่อหน่วย 413 หน่วยต่อปีนะครับ ก็เวลาจะดู เราก็จะดูกันที่หน่วยนะครับ ว่ามันจะใช้หน่วย ต่อปี เท่าไหร่นะครับ เอาไปเทียบกับตัวที่เราจะซื้อนะครับ แล้วเราก็มาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องเสียงนะครับ ที่หลายๆคนก็อาจจะซีเรียสนะ ก็คือตัวเนี้ยเสียงไม่ดังเลยนะครับ มาดูข้อเสียกันดีกว่านะครับ มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือด้วยความที่ตัวเนี้ยมันเป็นกระจกนะครับ เวลาผมแปะเห็นไหมเป็นรอยนิ้วแหละ เป็นรอยนิ้วแหละ นี่เราก็ต้องหมั่นเช็ดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดไม่เช็ดมันก็จะดูแบบขัดตานะครับ ก็สำหรับคลิปรีวิวตู้เย็นนะครับ ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ